สวัสดีครับผมเอวิทิแลตครับ
สวัสดีค่ะลาณัฐมนการสิงห์นิกรโชติค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็เจอกันในรายการรอบรู้เรื่องสมุนไพรไปกับหมอถนอมนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ สมุนไพรนะคะต้องบอกเลยว่าสมุนไพรไทยเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อมากๆเลยนะ
ถือว่าระดับโลกเลยนะ
อา
อ๋อ
ราคาไม่แพงด้วย
ใช่แล้ว
อันนี้สำคัญมากๆเลย
บางคนนะฝรั่งชาวต่างชาติ
ค่ะ
มาถึงเมืองไทยเพื่อสมุนไพรไทยโดยเฉพาะเลยนะ
จริงๆนะก็ต้องบอกว่ารันเนี่ยก็เป็นแบบว่าแฟนคลับสมุนไพรไทยเลย
ของรันใช้อะไรบ้าง
โอ้โฮคือจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าเลยนะ <chuckles> จริงๆเพราะว่าของรันนี่นะ
เหรอครับ
ยาสระผมของรันรันก็ใช้เป็นพวกมะคำดีควาย
มาอะไรนะ
มะคำดีควาย
มาคำดีควาย
มีอัญชัน
ดีควายนี่มันภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
<chuckles> ภาษาไทย
ควายนี่คือ buffalo อ๋อ yes sir โอเค
Buffalo นะคะแล้วก็นี่มีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวรันก็รับประทาน
น้ำมันมะพร้าว อ๋อ
น้ำมันงาแล้วก็นวดหน้าสำหรับเวลาล้างเครื่องสำอาง
จริงฮะ โอ้โหสุดยอด
อันนี้จริงจังอันนี้จริงจังนะพูดเรื่องสมุนไพรไทยนี่นะจริงจังมาก
เดี๋ยวพี่จะได้ลองใช้บ้างนะครับเผื่อจะได้หน้าใสๆเหมือนน้องรันนะครับ
อื นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นโรคค่ะเป็นโรคเขาเรียกว่าเป็นโรคผิวหนังแล้วกันเนาะ
ใช่
ผิวหนังเลยนะจริงๆก็ถือว่าเป็นโรคผิวหนังนะโรคเนี้ย
ซึ่งมีโรคหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเคยได้ยินมานานพอสมควรนะแต่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับเขาสักเท่าไหร่นะครับก็คือโรคสะเก็ดเงินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะหลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะบางท่านก็บอกว่าไม่สงสัยแล้วแหละที่บ้านเป็นอยู่ บางท่านก็สงสัยเดี๋ยวไปชมดีกว่าเรามี VTR มาให้ชมค่ะโรคสะเก็ดเงิน
ครับว่า ว่าโรคสะเก็ดเงินคืออะไร
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
โรคสะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่พบบ่อยชนิดหนึ่ง มีชื่อภาษาอังกฤษว่า psoriasis โรคนี้เกิดจากปัจจัยหลายปัจจัยประกอบกัน ไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงสาเหตุเดียว ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค สารเคมี หรือสภาวะที่เป็นพิษต่อผิวหนังโดยตรง แต่เป็นผลจากพันธุกรรม หรือยีนที่ผิดปกติหลายชนิดรวมกับปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกร่างกายที่ไม่เหมาะสมมากระตุ้นให้โรคปรากฏขึ้น อาการผื่นผิวหนังเป็นได้หลากหลายรูปแบบ ที่พบบ่อยคือ ผิวหนังอักเสบเป็นปื้นแดง ลอกเป็นขุย เป็นเป็นหายหาย ผู้ป่วยบางรายเป็นเฉียบพลัน แล้วผื่นก็หายไป บางรายเป็นผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง สำหรับหลายๆคนแล้ว โรคสะเก็ดเงิน หรือโรคเรื้อนกวางนั้น เป็นชื่อโรคโรคหนึ่งที่เราไม่เคยสนใจกับมัน และผู้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับโรคนี้ โรคสะเก็ดเงินนั้นเป็นหนึ่งในโรคที่ยากต่อการที่จะจัดการ การขาดความตื่นตัวต่อโรคนี้ และผู้คนที่เป็นโรคนี้มักจะไม่เปิดเผยตัวเอง และมีผลต่อจิตใจที่ทำให้เกิดความเครียด
ตอนนี้นะคะรันเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วแหละว่าเจ้าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันคืออะไร
ใช่ป่ะ ไม่มากก็น้อยอะนะ
ค่ะจริงๆปกตินะรันต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรันเชื่อว่าโรคสะเก็ดเงินมันไกลตัวแต่ปัจจุบันนี้มันใกล้ตัวนะหนึ่งครอบครัวจะเป็นหนึ่งคน
อืม ประมาณนั้น
ถ้าเกิดครอบครัวนั้นครอบครัวใหญ่
ตอนนี้เริ่มมาทางเพื่อนผมแล้ว
จริงใช่ไหมเพื่อนพี่ก็เป็นหนูว่าก็น้องชายหนูก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
ใช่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  ใช่ คือก็ยังไม่แน่นะเอาเราลองไปดู
ค่ะ
ฟังมุมมอง
ค่ะ
นะครับจากแพทย์แผนปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินว่าที่มาที่ไปเนี่ยหรือการเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือการรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปดู VTR กันเลยครับ
ไปชมค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาพบกับอาจารย์อีกครั้งนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องสะเก็ดเงินนะครับแล้วก็ที่เราคุยกันว่าเอาไม่อยู่ มีวิธีที่เราจะเอาให้อยู่ไหมครับ
คือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะฮะก็คนที่เป็นจะรู้
ครับ
ว่ามันรักษาเท่าไหร่ไม่หายสักที
ท้อแท้มาก
นะหมอเขาก็ไม่ได้บอกรักษาไม่หายฮะเขาไม่ได้บอกเขาก็รักษาไปเรื่อย
ฮะ ฮะ
นะแต่ว่าจากการที่เราศึกษาค้นคว้าเนี่ยเราก็พบว่าสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ในวงการแพทย์ในวงการ dermatology หรือวงการแพทย์ตจวิทยาเนี่ยบอกเลยว่ารักษาไม่หายไม่หายขาดนะ
ครับ ไม่หายขาดแต่มัน
มันอาการอาจจะดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาใหม่เป็นแล้วกลับมาใหม่
ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราดูแลรักษาตัวเองดีๆอะครับมันก็จะ
นะ
แต่มันก็ยังเป็นอยู่แต่มันจะไม่ลุกลามอะไรมากมาย
ก็ ครับ ก็ทีนี้คำถามว่าในการรักษาดูแลโดยแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง
ครับ
นะปกติแล้วก็จะใช้ สารหรือยาที่มันไปกดภูมิคุ้มกัน เพราะว่าแพทย์เนี่ยเขาทราบว่าต้นเหตุของมันเนี่ยคือเกิดจากการที่มีอะไรไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ครับ
ภูมิคุ้มกันนี้มันจะมาทำลายผิวหนังทำให้ผิวหนังเราเนี่ยมันที่มันงอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยเนี่ยนะฮะซึ่งปกติเดือนนึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนทีหนึ่ง
ครับ
ประมาณ 4-6 อาทิตย์เนี่ย
ครับ
แต่ว่าผิวหนังที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนทุก4 วันนะฮะ
4 วัน
4 วันมันงอกขึ้นมาเร็วมาก
โอ้ก็ 10 เท่าเลยถูกไหมประมาณ10 เท่า
ครับมันงอกครับเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นขุยออกมา
ก็ถึงมีความรู้สึกว่ามันหนาเป็นปื้นเป็นปื้นเป็นปื้นมันก็จะหนากว่าปกติใช่ไหม
หาเป็นปื้นฮะนะฮะ ซึ่งการที่มันเป็นมากอย่างนี้เนี่ยแพทย์ก็จะใช้พวกยาทาก่อนเบื้องต้นเลยวิธีการรักษาเบื้องต้นแพทย์คือใช้ยาทา
ครับ ครับ
ยาทาก็เป็นครีมประเภทครีมที่ใส่สเตียรอยด์
ครับ
นะพอทาเข้าไปเนี่ยเพื่อจะกดให้ภูมิคุ้มกันมันหยุดทำงาน
อ่า
มันก็จะอาจจะดีขึ้น
ครับ
ในบางรายดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่ไม่ดีขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการใช้ยาทาแล้วใช้แสง
ใช้แสงช่วยแล้ว
UV แล้ว
ครับ
ก็เรายังมียาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นยากดภูมิคุ้มกันโดยตรง ก็คือยาไซโคลสปอรินกับเมทอกซิเซต
ครับ
ยาอันนี้เป็นยาที่กดภูมิคุ้มกันในร่างกายเลย
ครับ
เรียกว่าสำหรับคนที่ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยเขาจะใช้ยาตัวนี้ชื่อไซโคลสปอริน เรียกว่าไม่ให้ร่างกายเรา เช่นคนเปลี่ยนไตเปลี่ยนตับเนี่ย
อ่า
นะฮะร่างกายมันจะขจัดทิ้งมันจะกระจาย
เอาอย่างผมเนี่ยไม่มีความรู้ด้านนี้ครับแต่ว่าพอไปกินยาเพื่อให้มันกด
ครับ ครับ
ไม่ให้มันทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้ที่ไม่เกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะฮะไอโรคอื่นมันก็ขึ้นมาหมดเลยฮะนี่
ถูกต้องฮะก็เรียกว่าถ้าไปกดภูมิคุ้มกันเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือร่างกายเราเนี่ย
ไม่มีภูมิคุ้มกัน
มันต่อไม่มีภูมิสู้กับโรคไม่ได้ติดเชื้อง่ายเป็นหวัดง่าย
ติดเชื้อง่าย เป็นหวัดนี่ก็เป็นหวัดหนักเลย
ร่างกายทรุดโทรมเร็ว
ฮะ
นะเป็นมะเร็งง่ายนี่ไปกันใหญ่
โอ้โหตายแล้ว
นะฮะเรียกว่ามันซ้ำซ้อนไปกันใหญ่นะในวงการแพทย์ของทางตะวันตกเขาเนี่ยเขาทำมันยังไงต่อก็บอกว่ามีคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมัน เจอปัญหานี้แล้วแก้ไม่ตกเขาก็ได้ข่าวว่ามีโคลนชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลสาบเดดซี
อ๋อครับ
มันมีความเค็มกว่าเกลือน้ำทะเลธรรมดา 30 เท่า
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยฮะอันนี้เขาก็เอาไปทากันไปอาบน้ำนี่
เอ่อ
เอาโคลนไปทา โคลนทาแล้วก็ เอาไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถ
แล้วดีขึ้นไหมครับ
ก็ประมาณ 80% ดีขึ้นนะฮะทากันอย่างนี้เลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็คือใช้โคลนจากเดดซี
อ๋อ อืม อืมอืมอม
อีกอันหนึ่งก็คือการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากการใช้ครีมแล้วจะใช้ coal tar คือน้ำมันดิน เป็น coal tar ซึ่งทาแล้วดำอย่างนี้เหมือนกันเรียกว่าเหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่สบาย
อ๋อ คือต้องทาทิ้งไว้เลยเหรอครับ
ฮะก็เพื่อที่จะกดให้ภูมิคุ้มกันมาลดให้ได้
โอ้โห
อันนั้นก็คือนี่คือสิ่งที่คนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยผีซ้ำด้ามพลอยคือมันน่าเกลียดอยู่แล้วทั้งคันทั้งอะไรอยู่แล้วยังต้องมาทา coal tar ทาสเตียรอยด์ทำให้ร่างกายไปกันใหญ่
โอเค
นะแล้วก็มันเกิดขึ้นกับทุกคนที่ไม่ว่าจะยากดีมีจนหรือมีชื่อเสียงอันนี้ก็เป็นกับนักกอล์ฟท่านหนึ่งเป็นแชมป์ ไอ้ PGA
ครับ
แชมป์ US Open นะฮะ
ครับ
ฟิลแมคเคนสัน
ครับ
นะฮะก็เป็นสะเก็ดเงินประเภท ทำลายข้อด้วย
อืม
และนี่ก็เป็น แคริดีอันนี้ก็เป็นคนที่ชนะการประกวด America Got Talent
อืม
ไม่นานมานี้เองนะฮะก็เป็นอยู่เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็เรียกเป็นโรคซึ่งใครๆก็เป็นได้เป็นแล้ว ให้รู้ว่าโรคเหล่านี้รักษายาก
ครับ
ถ้ารักษายากมันมีวิธีรักษาที่ไหนเราก็ต้องวิ่งไปปรึกษาผู้ที่รู้เรื่องนี้นะฮะครับ
ครับผมโอเคต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับครับผม
ในปัจจุบันนี้นะคะก็อย่างที่แพทย์แผนปัจจุบันได้บอกไปนะก็มีหลายวิธีในการดูแลแล้วก็เขาเรียกว่ารักษาให้อาการดีขึ้นนะคะอย่างแพทย์แผนปัจจุบันก็จะมีเนาะก็จะมีสารสกัดของเขาก็จะมีสารเคมีบางตัวซึ่งเข้ามาช่วยที่จะฆ่าเชื้อโรคเหมือนกันฆ่าเชื้อเหมือนกัน
ซึ่งบางครั้งเนี่ย แล้วแต่นะบางทีก็อาจจะ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจหรือบางครั้งก็อาจจะไม่พอใจกับท่านผู้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมเราก็มีหลายทางเลือกละกัน
อะฮะ
เราแนะนำแบบนี้รันเป็นอีกหนึ่งคนที่ ชอบสมุนไพร
อืม
มากใครเห็นหน้าอย่างนี้นึกว่าแบบว่าไม่รู้จักสมุนไพรนี่จะบอกเลยนะคุยเรื่องสมุนไพรนี่รู้เยอะมากนะ
ปกตินี่ก็ ว่างๆนี่เขาจิบน้ำมะตูมนะครับเมื่อกี้มีสั่งน้ำมะตูม
เมื่อกี้กินน้ำแครอท
โอ้น้ำแครอทโอเค <laughs> อา
สลับค่ะบางวันก็แครอทบางวันก็กินน้ำใบบัวบก
อะฮะ
เพราะว่าช้ำรักไม่เกี่ยว
<laughs> ผสมถั่งเช่าอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะ
เออไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จริงๆชอบสมุนไพรเพราะเราก็พยายามแนะนำหลายๆท่านว่าอยากให้สมุนไพรไทยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพของคุณ
อืม อืม
รวมถึงการที่จะทำให้โรคสะเก็ดเงินดีขึ้นสมุนไพรไทยก็มีตัวเลือกเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่ทำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็มารักษาโรคสะเก็ดเงินโดยเฉพาะแต่อยากจะแนะนำท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอถนอม
อืม
นะครับซึ่งเขาคลุกคลีอยู่กับ สมุนไพรที่รักษาเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินเนี่ย
ค่ะ
มานานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปรู้จักกับหมอถนอมนะครับว่าเขาเป็นใครที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ค่ะ
คุณหมอถนอมจันเกต เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ประกอบอาชีพแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นวิชาแพทย์แผนโบราณ ตำรับเดียวกับเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ในวัยเด็กคุณหมอถนอมมีหน้าที่ชั่ง ตวง วัด จัดส่วนประกอบของยาสมุนไพรให้กับคุณพ่อ จึงได้ศึกษาและเรียนรู้วิชาแพทย์แผนไทยมาจากคุณพ่อจนหมดสิ้น เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วที่คุณหมอถนอมได้ใช้วิชาแพทย์แผนไทยรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆมานับไม่ถ้วน ซึ่งผู้ป่วยให้ความไว้วางใจเพราะมีการรับรองด้วยใบประกอบโรคศิลป์ สาขาแพทย์แผนไทย ประเภทเวชกรรมไทย และใบรับรองอื่นๆอีกมากมาย
ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะสมุนไพรไทยนะมันดีแบบนี้นั่นเอง
แล้วก็ได้รู้จักกับหมอถนอมด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ว่าประสบการณ์ที่รักษาคนเกี่ยวกับที่เขาเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ย
ค่ะ
นานพอสมควร
แต่จริงๆบางท่านนะก็นั่งนึกภาพเอ๊ะแล้วมันต้องใช้แบบไหนอะมัน
ใช่มันก็คือง่ายๆเลยครับก็คือเรามีอั้งโล่นะฮะเราก็มีหม้อดินนะครับเราก็ไม่ใช่แล้วเหรอ
คือ ไม่ใช่แล้วมันเป็นยุคสมัยใหม่
อ๋อนั่นหมายถึงสมัยก่อน
อันนั้นสมัยก่อนต้องเอามาต้มเอามาโขกเอามาบดโอ้
โค ผสมยานู่นยานี่เยอะแยะ
แล้วบางทีกินยากบางทีกินยากสำหรับบางท่านที่จะไม่ชอบสัมผัสรสชาติ
ไม่บางท่านอ่ะกินยากทุกคนอ่ะ
ยกเว้นรันชอบ
เอาโอเค
<laughs>
ยาลมหน่อยไหม
เป็นคนชอบกินอะไรพวกนี้เพราะรู้สึกว่าแบบไม่ชอบให้กรรมวิธีใดๆมันมาทำ
<laughs> อ่า สมัยก่อนอย่างที่เขาบอกไงฮะน้องรันหวานเป็นลมขมเป็นยา
ค่ะ อืม
อะไรประมาณนั้น
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีการดูเสียงส่วนใหญ่ที่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับนะให้คุณผู้ชมหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่รับประทานแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามัน
ใช่ จนได้มาเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่แล้วค่ะชิ้นนี้เลย
อย่างที่เห็นอยู่เลยนะครับ
ด้านหน้าของเราเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช้ง่ายใช้สะดวกพกพาง่าย
ค่ะ
นะครับ
ฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะกำลังคิดอยู่ว่าสมุนไพรนะคะของหมอถนอมเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเราแนะนำแบบนี้ละการสอบถามไปได้ที่
ฮะ
call center เลย
ใช่นะครับ
มีหลายตัวด้วยกันค่ะ
คือบางคนสงสัยว่าเอ๊ะตัวเอง เริ่มเป็นหรือยังหรือยังไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาสอบถามกับทางรายการเราได้
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีผู้ใช้จริงละกันมารออยู่แล้วพี่ไปสัมภาษณ์มานี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่ไปสัมภาษณ์มาเองเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือ เขาส่งมา
ค่ะ
ทางรายการเรา
ค่ะ
ก็อยากจะแชร์
อืม
ประสบการณ์ซึ่งเคยเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาว่า ต้นสายปลายเหตุแล้วก็พอได้ รับการรักษาแล้วเป็นยังไงอาการดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
อืม ใช่ค่ะไปฟังเลยค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพี่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ กราบนมัสการหลวงพี่ปุ้ยครับก็รบกวนถามหลวงพี่ปุ้ยนิดนึงครับว่า ตอนแรกเนี่ยหลวงพี่ปุ้ยเนี่ยอาการของโรคสะเก็ดเงินที่หลวงพี่ปุ้ยเป็นเนี่ยคือมันเป็นมายังไงอะครับ
จากที่แรกเลยก็คือว่าจะเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมา ตุ่มเล็กๆขึ้นมาที่ข้อศอกนะ
อืม
แล้วก็ เฉยๆอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแน่แล้วอยู่ๆก็ลามขึ้นมาเป็นวงกว้างแล้วก็ลอกเป็นแผ่นๆก็ไป
ฮะ
หาหมอก็เลยเขาบอกว่าเป็นโรคแพ้แมลงก่อนแพ้แมลงและต่อมา พอมาตรวจจริงๆหมอเขาก็บอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินจากคนรอบข้างเขาว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน เนี่ย ก็เลยทีนี้ก็เริ่มที่จะหายา ว่ารักษาหาข้อมูลก่อนว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อแล้วหลวงพี่เป็นอยู่นานไหมครับ
จากที่เป็นจนมาถึงวิธีรักษาเนี่ยหาวิธีรักษาเนี่ยวัน2 ปีได้
2 ปีอะครับก็คือก็เป็นอย่างอยู่อย่างนั้น
ใช่ ก็เป็นอย่างเงี้ยลอกซื้อยารักษาทาภายนอกก็ไม่ดีขึ้น
ฮะ ก็ไม่ดีขึ้น
ก็นิดนิดหน่อยแล้วก็อาการก็จะแผ่นหนาขึ้นลอกอยู่ประจำใช่ขยาย
แล้วมันก็ขยายไหมครับ จากตอนแรกเป็นตุ่มเล็กๆก่อนแล้วมันก็เริ่มขยาย
ใช่แล้วขยายมาเป็นสักเท่ากับเหรียญ10
ครับ
เนี่ยแล้วก็มีอาการคันบ้าง
ฮะ
นี่คนรอบข้างเขาเห็นเขาว่านี่เป็นโรคสะเก็ดเงินสะเก็ดเงิน
อ๋อ
ไอ้เราก็ไม่รู้ว่าทีแรกโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
ทีนี้เราก็เลยพอรู้ว่ามันแน่แล้ว ก็พยายามก็เลยหาวิธีรักษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ว่าวิธีการรักษาโรคสะเก็ดเงินจะเป็นยังไงแล้วก็ดูว่ามันมียาหลวงยาอะไรอยู่
อ๋อ
แต่ก็ยังมีผลข้างเคียง ก็เลยพอดีเข้าไปหาในเน็ตแล้วก็เจอวิธีของคุณหมอถนอม
อ๋อครับ
ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในนั้น
คือตอนที่คุณหลวงพี่ไปเจอเนี่ยของคุณหมอถนอมตอนนั้นน่ะรักษาเป็นแพทย์แผน โบราณอยู่หรือว่าเป็นมาทำเป็นแพ็กเกจใหม่แล้ว
เป็นแพ็กเกจแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เป็นแพ็กเกจ
คือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหอาจจะลำบากนิดนึงอาจจะต้องต้มยากินอาจจะต้องแบบว่า
ใช่ เออใช่ เออใช่
ค่อนข้าง แล้วยาสมัยก่อนกินค่อนข้างยากด้วย
ถ้าเป็นสมุนไพรแท้ๆเนี่ยยาก
ใช่หมอถนอมเขาก็เลยออกแบบมาว่าเฮ้ยทำยังไงให้รักษาง่ายๆกินง่ายๆใช้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้ใช้แล้วเป็นไงครับ
ทานครั้งแรกโอเครู้ว่าอาการคันนั้นหายแล้วก็ครีมที่ทาใช้ทาเนี่ยพอทาแล้วการลอกของผิวเนี่ย น้อยลงน้อยลงแล้วว่าไม่หนา
อืม อ๋อตอนแรกยาแผยาปัจจุบันเนี่ยก็คือมันจะเป็นปื้นหนาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ทาแล้วก็ไม่หาย
อ๋อครับครับแล้วว่าพอไปได้ใช้
ก็เหมือนกับเคลือบผิวใช่พอได้ใช้ครีมของที่คุณหมอถนอมเนี่ยพอทาเข้าไป
ฮะ
ผิวตรงนั้นจะไม่ลอก
ครับ
อาการอักเสบของผิวก็จะไม่มี
ครับ
แล้วก็กินพวกครบชุดกับยาทานด้วยยาเป็นยาเม็ดแล้วก็เป็นยาสระ
อืม อือฮะ ก็คือทั้งเซตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครบเซตก็จะ พอใช้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าหนังบางทีหนังศีรษะเรามีลอก
ฮะ
ตอนนี้ยังเห็นรอยอยู่
อ่ะครับครับครับ
แล้วก็แต่เมื่อก่อนเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้เกือบจะหายละ
อ๋อก็คือมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็กินยาที่มันเป็นแพ็กเกจอะไรด้วยแล้วก็
แรกๆพอทานเข้าไปเหมือนมันขับออกมาเยอะ
ก็มีถ่ายแล้วก็ ยาครีมเนี่ยทาที่ศีรษะเนี่ยเหงื่อออกเป็นเม็ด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 เลยเป็นเม็ดเม็ดเลยแล้วว่า
อ่าครับ ครับ
ศีรษะหนังศีรษะก็ไม่ลอกนะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น
แล้วคุณหลวงพี่ตอนนี้ได้ใช้มานานเท่าไหร่ครับ
ใช้มาอันนี้เข้าชุดที่2แล้วอะ
เข้าชุดที่สองแล้ว
ชุดที่2แล้ว
คือเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เห็นผลตั้งแต่น่าจะกินประมาณสัก7 วันแรกนี่รู้สึกผิวหนังที่หนาขึ้นเนี่ย
ขึ้น
น้อยลงน้อยลง
ครับ
น้อยลง
ครับ
แต่ว่าเราต้องกินทุกวัน ทุกวันทุกวันทุกวัน
ฮะ อ๋อก็หลวงพี่ไป search ในอินเทอร์เน็ตดู
ใช่
แล้วเห็นบอกว่า คุณพ่อ
ใช่ใช่หลวงเตี่ยเขาบวชอยู่
อ๋อหลวงเตี่ยวก็บวชอยู่เหมือนกันนะครับครับอ๋อ
ใช่บวชอยู่แล้วก็ท่านรู้จักมานานแล้วแหละแต่กับ
อืม
ว่าคุณหมอเนี่ยรักษาโรคนี้
อืม
แต่ความที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงิน
ใช่
เขาเพิ่งมาพอ
คือตอนนี้หลวงพี่มีหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
ใช่
คือก็ยังเข้าใจว่าอ๋อคงเป็นโรคผิวหนังธรรมดามั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีโรคสะเก็ดเงินเนี่ยรักษาค่อนข้างยาก
ใช่ โอ้ยากถ้าเรามาดู
บางคนเป็น10 ปีเลยนะครับ
ใช่แล้วยิ่งเป็นเยอะยิ่งรักษายาก
ใช่ไหมครับ ใช่ คือบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยใช้เท่าไหร่มันถึงจะหายหรืออะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่อาการของแต่ละคนนะครับบางคนเป็นมากเป็นน้อย ถ้าเป็นมากก็ต้องใช้เวลารักษานิดนึงอะนะครับ เยอะหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ
นี่ก็รักษายาก
ครับ
แต่ของนุ้ยเนี่ยหายทีเนี้ยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยหนาแบบลอกเป็นแผ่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 นนะแต่เดี๋ยวนี้ก็จางจางลงจากที่ข้อศอกตรงนี้
อืม อืม
เนี่ยก็อย่างแค่เนี้ยรูปก็เหมือนกับหนังปกติแล้วปกติที่นูนแต่ถามว่ายังลอกอยู่ไหมลอกอยู่แต่น้อยมาก
ครับ ใช่มันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรักษาไปอะนะครับ
น้อยมากแล้วก็จะเริ่มจางจาก ข้างนอกรอบนอกรอบนอกเลยขึ้นมาจะจางนี่จากตรงนี้ก็จะใกล้ที่จะเนี่ยก่อนก็เป็น อันนี้จากที่ว่าเคยเป็นแผ่นแต่เขาลอกนะลอกแต่ว่ารอบนอกเนี่ยจะหายเข้ามาจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เพราะอย่างหลวงพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่โทรศัพท์ไปหา
ใช่
รายการของเราเองเลยนะครับว่า
<laughs> ใช่
อยากจะแชร์ประสบการณ์
เออใช่
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอยู่แล้วก็เอ๊ะไม่รู้ว่าเราจะรักษายังไงวิธีการรักษาเป็นยังไงบ้างใช้แล้วคนที่เคยเป็น
ใช่ใช่ อืม
หายจริงหรือเปล่าเลยผมก็เลยมาสัมภาษณ์หลวงพี่วันนี้ว่าเนี่ยหลวงพี่ใช้แล้วเขาก็ดีขึ้นนะครับอย่างเงี้ยก็เลย
ใช่ ใช่ดีขึ้นดีขึ้น
อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือเปล่าก็ให้โทรมาถามที่รายการของเราได้นะครับแล้วก็เราจะให้คำแนะนำดีๆไปอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
ก็สุดท้ายนะครับหลวงพี่ก็อยากจะให้หลวงพี่ลองฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดนึงสำหรับคนที่เป็นหรือยังไม่แน่ใจอะครับว่าเอ๊ะ
ใช่ ก็ ยาชุดนี้ของคุณหมอถนอมเนี่ยถ้าใครที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ย ต้องลองทานลองอะไรดูอาตมา ลองฉันดูแล้วเห็นผล 100% จากอาทิตย์แรกที่ได้ฉันเลยก็ว่างั้นเถอะใครที่ไม่กล้าเพราะโรคภัยเดี๋ยวนี้ เราต้องลองดูเพราะโรคนี้ยังคุณหมอท่านบอกแล้วว่ายังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดแต่อาตมาฉันยาของคุณหมอถนอมคิดว่าหายขาดแน่นอน ก็จะได้บอกกล่าวให้คุณโยมที่ว่า ใครที่เป็นหรือว่ามีอาการอย่างนี้ ก็ลอง มาปรึกษาคุณหมอถนอม ก็จะได้คำแนะนำที่ดีอย่างที่อาตมา ได้ รักษาอยู่แล้วก็เห็นผลได้
โอ้ ครับผม
ในที่ดีเลย
ครับ
รับประกันว่าถ้าเชื่อคุณหมอแล้วก็ถ้ายาชุดนี้ยังไงจะหายแน่นอนจากประสบการณ์ที่อาตมาได้ฉันอยู่
ก็ ครับก็สุดท้ายสุดแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณหลวงพี่มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้ซึ่งทำให้ผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยจะได้กระจ่างขึ้นมาสักนิดนึงนะครับก็ขอบคุณหลวงพี่มากนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
จ้ะ การเจริญพรเจริญพร
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่ต้องบอกว่าเขามาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับบางท่านที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่แล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจกังวลใจ
อือฮึอือฮึ ว่า เข้าใจเลยครับเวลาตอนที่พี่ไปสัมภาษณ์เนี่ยคือ
ค่ะ
ความมั่นใจของตัวเองเนี่ยคืออันดับแรกเลยที่เห็นเนี่ยคือแต่ละคนคือค่อนข้างจะปิดตัวเอง
มันหมดไปนะ ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีออกไปข้างนอกหรือต้องไปพบปะผู้คนเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิด
อืม
เพราะค่อนข้างที่คือนึกถึงเราอะนะเรานึกถึงว่าเราเป็นเขาเนี่ยเราก็รู้สึกไม่มั่นใจอะนะ
ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ที่พี่เห็นนี่เขาเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ๆเพราะเขามีภาพที่เขาเก็บไว้ด้วยบางคนนะฮะเราก็ดูว่าเอ้ยตอนนี้กับเมื่อก่อนนี้คนละเรื่องเลยเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ก็เลยเขาบอกว่าอยากจะนำมาแชร์ประสบการณ์นะคะให้คุณผู้ชมหลายๆท่านซึ่งกำลังเกิดปัญหาแบบนี้อยู่
ซึ่งบางคนถ้าเกิดไม่เป็นนี่ไม่รู้จริงๆนะ
ค่ะ
บางทีมันมืดแปดด้านเลยไม่รู้จะทำยังไง
มันเครียดนะ
เครียดสิ
เพราะว่ามันเหมือนแบบ
เพราะไอ้โรคอย่างเงี้ยเหมือนเครียดยิ่งเป็นนะ
ใช่ยิ่งบอกเฮ้ยทำไมมันยิ่งขึ้นมันยิ่งมา
เออใช่
บางทีเราต้องไม่เครียดมากและหาทางรักษาที่ถูกต้องนะคะจริงๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสมุนไพรไทยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากหมอถนอมนั่นเองตอนนี้นะคะรันขออนุญาตเลือกคำถามมาหนึ่งคำถามละกัน
ครับผม ได้เลยครับน้องรัน
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะส่งคำถามนะคะมาทาง Facebook นะคะของทางรายการคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาสงสัยฟังแล้วดูแล้วชมรายการแล้วสงสัยว่าเจ้าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันหมายถึงว่ามันจะมีอาการแบบไหน
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
คือบางทีอ่ะมันเป็นผื่นเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นผื่นแบบไหนอยากจะสอบถาม
อ่า อ่าฮะ
คุณหมอถนอมมากเลย
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปให้คุณหมอถนอมตอบดีกว่า
คุณหมอตอบได้ไหมคะ
แล้วคุณหมอเอตอบไม่ได้นะเดี๋ยวไปหาคุณหมอถนอมเลยดีกว่านะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอถนอมนะครับ
ค่ะ
อาการของโรคผิวหนังถ้าเผื่อว่ามันยังเป็นผื่นปื้นคันอยู่อย่างนั้นคือเชื้อรามันยังออกไม่หมดนะครับ เมื่อใช้ไปใช้ไปเขาจะเห็นว่ามันเป็นรอยแบบรอยแผลเป็นหรือว่ารอยด้านด้านแดงๆอย่างนั้นเขาเรียกด้านดากลิงนะครับคำโบราณก็จะบอกให้ได้รู้ว่ามันด้านแบบนี้ด้านดากลิงรักษาไม่หายเหมือนส้นเท้าเราหนาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อว่าใช้ยาทาหรือพอกยาไปเรื่อยๆครับความหนามันจะบางลงมันก็จะเกลี้ยงขึ้นแล้วก็จะเป็นรอยแผลเป็นพอหลุดจากรอยแผลเป็นแล้วหนังดีเนื้อดีมันจะสร้างตัวขึ้นมาเองพอผิวดีขึ้นมามันจะเกลี้ยงเหมือนผิวเดิมทั้งหมดทุกอย่างไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะครับ
คุณผู้ชมก็น่าจะพอจะคลายเขาเรียกว่าข้อสงสัยไปได้แล้วแหละนะ
ข้อสงสัย ครับ
โรคสะเก็ดเงินตัวนี้นะเป็นโรคที่ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะบางคนนะ
คือจริงๆ ใช่ไหม บางคนบอกว่าเอ้ยต้องอายุเท่านี้ถึงจะเป็นจริงๆไม่ครับเกิดได้ทุกวัยเลย
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
ครับผม
แต่เราสามารถที่จะดูแลทำให้อาการเกิดที่มันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันรักษาได้นะคะแล้วก็ทำให้มันกลับมาเป็นปกติได้
แล้วถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเงี้ยไม่ต้องอายเลย
ค่ะ
ก็ให้ติดต่อมายัง call center ของเรา
ใช่แล้วค่ะหรือว่าส่งคำถามมาที่ Facebook ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เลย
ได้เดี๋ยวจะให้คุณหมอถนอมตอบให้อย่างชัดเจนเลย
ใช่แล้วทุกๆข้อความนะทุกๆคำถามเลยค่ะอีกหนึ่งครั้งละกันนะคะรันอยากให้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะของคุณหมอถนอมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณผู้ชมซึ่งกำลังเป็นโรคสะเก็ดเงินตัวนี้อยู่บางท่านไม่ได้เป็นแต่อยากจะป้องกันเอาไว้ก่อนก็สามารถใช้ได้นะคือเขาไม่ได้มีสารเคมีใดๆนะ
ครับ ก็ได้นะ ก็ได้นะ และจริงๆเนี่ยคือความเข้าใจตอนเนี้ยคือคิดว่าต้องเป็นโรคสะเก็ดเงินอย่างเดียวถึงจะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้
ค่ะ บางทีเป็นแค่โรคผิวหนังก็ใช้ได
จริงๆไม่ใช่ เอาน่ะได้หมดเล้ยได้หมดเลย
ถูกต้องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพูนะคะก็สระง่ายๆค่ะผิวหนังของคุณบางทีมันจะมีการลอกการหลุดการร่วงนะคะได้เหมือนกันรวมถึงเป็นเจลอาบน้ำด้วยนะคะตัวนี้สำคัญมากๆแล้วก็มีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะจากหมอถนอมนะคะถ้าสนใจสอบถามไปได้ที่ call center เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้สอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะสนใจอะไรสอบถามได้เลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับคือ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือรักษาความสะอาด
ใช่แล้วค่ะ
ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแต่ในเมื่อถ้าเกิดเราดูแลดีแล้วยัง
มีอาการแบบนี้เกิดขึ้น
โอเคก็ให้โทรมาถาม
ถูกต้องเลยค่ะ
นะครับได้เลยนะครับโอเค อย่าลืมนะครับโทรก่อนหายก่อน
โทรเร็วหายเร็ว
ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับน้องรันขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม